สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดวงไฟกันครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนดวงไฟให้คุณแม่ครับ นี่ดวงซาลาเปานี่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับสองดวง
อะไรดวงซาลาเปา
<laughs>
ไปซาลาเปา
เขาเรียกกันดวงซาลาเปาไง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟกันครับ นี่มันเสียแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เลยครับ คือรุ่นนี้
รุ่นอะไรอ่านสิรุ่นสิพ่อ
บัสนิว
ไม่เก่งอังกฤษค่ะพ่อหนูไม่เก่งอังกฤษนะคะ
ใช่ครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ
มันคือบัสนิวกอส เห็นไหมเนี่ย ข้างกล่องก็บอกอยู่
เราก็จะเตรียมเปลี่ยนหลอดไฟให้คุณแม่กัน ดูครับบ้านหลังใหญ่หลังโต มีคนถามผมว่าบ้านน็อกดาวน์ของผมมันหลังเล็ก ไปไหมนอนได้ไหม ดูครับ อันนี้หลังใหญ่หลังโตก็ฟาดถูไม่ไหวครับ อันนี้หลังใหญ่ก็มีนะครับ แต่มันฟาดถูไม่ไหวครับ เหตุผลที่สำคัญเลยครับ คือทำไมบ้านผมถึงหลังเล็กก็คือ ไม่มีเงินครับ มีเงินซื้อแค่นั้นแหละครับ <laughs> มีเงินซื้อแค่นั้นครับ มันก็เลยหลังเล็ก ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่เงินครับ ผมคิดว่าเวลายามแก่ตัวเนี่ย ลูกเต้าก็ต้องออกเหย้าออกเรือน
เดี๋ยวไปดูห้อง
ไปมีครอบครัวกัน ส่วนผมอยู่กันสองคนตายายกับเมียพเนี้ย หลังใหญ่ก็จะ
มันก็จะกว้าง
ดูแลยากลำบากไง พอดูแลยากลำบากไม่มีแรงจะเดินอย่างห้องน้ำเนี่ย อันนี้คือห้องน้ำในบ้านนะครับ เนี่ยแค่ห้องน้ำในบ้าน อันนี้คือห้องนอนของคุณแม่ คุณแม่ก็อายุประมาณ70ฝ่าแล้ว คุณพ่อก็80ฝ่า พอแกเดินมาห้องน้ำเนี่ยก็แทบจะเดินมาไม่ทันแล้วครับ พอบ้านหลังใหญ่ ก็เลยก็ต้องทำห้องน้ำในห้อง อันนี้ก็คือในห้องนะครับ เนี่ยก็ต้องทำห้องน้ำในห้อง นี่ครับ พอเวลาแก่ตัวห้องน้ำในห้อง เพื่อที่จะให้เข้าทัน เหตุผลที่ผมทำบ้านเล็กก็คือว่าเผื่อไว้ยามแก่ตัวไงครับ ก็คือเดินเข้าห้องน้ำได้ง่ายได้สะดวก เพราะยังไงลูกก็ไม่มีใครอยู่กับเราอยู่แล้วครับ พอเวลาออกเรือนก็ต้องไปใช้ชีวิตครอบครัวของเขา นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กพร้อมห้องน้ำพอหลังใหญ่ก็ฟาดถูไม่ไหวครับ ดู อันเนี้ยหลังใหญ่ <laughs> อยู่กันสองคนตายาย ฟาดถูไม่ไหวแน่นอน ครับ เราก็มาเปลี่ยนไฟกันต่อแล้วนะครับผม สวัสดีครับที่รับชม มาเล่าสู่กันฟังครับ ชิวๆ